ราคา 6.8 ล้านดอลลาร์นะคะทุกคน เดินทางวันนี้ประมาณ 36-37 ชั่วโมงเลยค่ะ ทองอร่ามเต็มข้างหลังเลยนะคะ เขาจะขายแบบทองเหมือนบ้านเราแต่ว่าแบบ display แบบอลังมากทุกคน วันนี้กาญจะพาทุกคนออกเดินทางไปอเมริกาด้วยกันนะคะ ด้วยสายการบินกาตาร์แอร์ไลน์ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กาญก็มาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ flight มี 1 ทุ่ม 10 นาทีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย4โมงเป๊ะเลยค่ะทุกคน
โชคดีที่รถไม่ติดนะคะ ก่อนอื่นเลยกาญจะไปเปลี่ยนเครื่องที่โดฮาสนามบินโดฮาสนามบินที่ดีที่สุดนะคะ ติดอันดับโลกเลยขึ้นชื่อว่าเป็นสนามบินที่ดีที่สุดของโลกจริงไหมนะ boarding pass ออกตั๋วให้จนถึงปลายทางสามารถเป็น self service
We might be strangers. Am I wrong?
ตอนนี้ก็กำลังจะต่อแถวไปเช็คอินนะคะ ก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะคะทุกคน ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรก็ไปเจอกันที่ฟลอริดาอเมริกานะ
เช็คอินหนึ่งใบแล้วก็ถือขึ้น
ผ่าน immigration เรียบร้อยนะคะ ถัดไปนะคะกาญจะลงไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อที่จะไป gate ที่กาญจะต้องไปต่อเครื่องของกาตาร์สายการ เดี๋ยวก่อนจะถึงเวลานะคะ boarding pass ของกาญโชว์อยู่6โมง10 นาทีนะคะ เดี๋ยวกาญจะมาหาของกินนิดนึงนะคะทุกคน นี่จะเป็นโซนของฝากนะคะ ถ้าเข้ามาในตรงนี้นะคะ ราคามันก็ตามคุณภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะมีไส้สับปะรดที่กาญอยากได้ไหมเออเหมือนกับที่ร้านนั้น อันนี้เป็นไส้สับปะรดนะคะ แต่กาญอยากได้เป็นคล้ายๆเป็นคุกกี้อะค่ะ ต้มยำแบบเอาผงใส่เลยออกมาทำง่ายๆอันเนี้ย รสชาติก็เด็ดอยู่นะ เคยทำอยู่ แต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ อันนี้เป็นพวกโซนผลไม้อบนะ 100 บาทนะ 100 บาท อันนี้ 220 นะคะ 220 ถ้าเป็นต้มยำกุ้งล่ะ 200 260 ค่ะ ต้มยำกุ้ง อันนี้ทุเรียนกวน มาดูว่าราคาเท่าไหร่ 430 ทุกคน ซื้อทุเรียนลูกหนึ่งได้เลยนะ อร่อยกินง่ายอันเนี้ย มีทั้งลำไย แจ็คฟรุต อันนี้จะเป็นขนุนอบแห้งนะคะ ทุเรียนอบแห้งก็มีค่ะ อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ 550 อันนี้ 120 กรัม แผ่นทองไอ้ขนมเนี่ยเคยกินนะ ที่มันเป็นกลมๆ แต่ว่าเป็นแบนๆอย่างนี้ไม่เคยกิน 250 ราคาเลิศอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ กระเป๋าเต็มแล้วนะคะทุกคนนี่แบบเป็นม้วนๆเนี่ยแบบนี้เลยแบบม้วนๆนะคะ 240 240 ทองม้วน 240 นะคะ ส่วนใหญ่นะผลไม้อบของไทยนี่ขึ้นชื่อมากเลยนะ ยิ่งคนจีนนะคะ คนจีนเขาจะไม่ซื้อข้างในหรอก แต่ก็มีบ้างนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเหมามาใส่แพ็คใส่กระเป๋าเดินทางโหลดเรียบร้อยนะคะ ส่วนใหญ่คนที่ซื้อของกินบนเครื่องนะคะ ซื้อไปกินบนเครื่องก็จะมาซื้อตรงนี้แหละ 180 บาท ลูกอมชูกี้น่าจะมีอยู่เนาะ กระเป๋าน่ารักมากทุกคนดู ราคาเท่าไหร่ให้ทาย ราคาก็โอนะ 930 มาอยู่ในนี้แล้วก็แบบน่ารักดีอะดูดิเป็นไม้หมวกด้วย มีหลายใบ ส่วนตัวชอบใบนี้นะ เอาใส่กระเป๋าเนี่ยคงจะลำบากในการเดินทางนะคะ อันนี้ 790 ตอนนี้การก็อยู่ที่ gate รอขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคน แต่ละที่เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะ สุวรรณภูมิไปที่โดฮาเลยนะคะทุกคน เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงนะคะ ก็พอๆกับที่บินไปญี่ปุ่นนะคะ ไปต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นนะ โดฮาไปที่ไมอามี่ก็ประมาณ 12 ชั่วโมง ไมอามี่ไปที่โอร์แลนโดนะคะ อันนี้ไม่นานแค่ 1 ชั่วโมงกับทุกคน ทริปนี้นะคะ ยาวนานมาก ที่โดฮาเนี่ยการจะต้องรอเครื่องประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ตอนเช็คอินน้องที่เคาน์เตอร์เขาบอกว่าสายการบินนี้คนเยอะมาก ตอนนี้ก็มาถึงที่โดฮาแล้วนะคะ เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งของที่นี่ ถ้าที่ไทยตอนนี้อยู่ที่ตี 2 ครึ่งนะคะ สังเกตว่าเรามาโซนตรงนี้นะคะ ทุกคนทองอร่ามเต็มข้างหลังเลยนะคะ เขาจะขายแบบทองเหมือนบ้านเราแต่ว่าแบบ display แบบอลังมากทุกคน อย่างที่รู้ว่ามาดามทางเมืองทางอาหรับทางจะชอบใส่ทองกัน ข้างในก็จะมีโชว์รูมด้วยนะทุกคนดูดิ มีเบนซ์ด้วยนะ ดูเหลือบมาเห็นเบอร์เกอร์นะ แต่ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะ กินบนเครื่อง แต่ชิ้นใหญ่จริงๆดู ชิ้นใหญ่ไหม แต่มันมีผักๆข้างในนะ อันนี้ก็จะเป็นคัพเค้ก จริงๆ ตอนที่ออกตั๋วมาให้ที่กรุงเทพอะเขายังไม่ได้ว่าอยู่ที่ gate ไหนนะ ต้องมาดูที่นี่ดู ทุกคนข้างหลังกันก็จะเป็นบิ๊กแลมนะคะ หรือน้องหมีสีเหลืองนะคะ จุดเช็คอินตรงห้องโถงผู้โดยสารขาออกนะคะ ตอนแรกเดินผ่านไปแล้วนะคะ แต่ว่าเอ๊ะคิดขึ้นได้เรายังไม่เห็นน้องหมีเลย ก็เลยถาม security แถวนี้เขาบอกว่าเดินย้อนเข้าไปอีกอ้าวเราเดินผ่าน แต่ว่าเราไม่ได้สังเกต เมื่อก่อนน้องหมีอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ แต่ว่าเหมือนราชวงศ์ที่นี่เขาของกาตาร์เนี่ยนะเขาสนใจแล้วเขาก็ประมูลมาตั้งไว้ที่นี่แหละราคา 6.8 ล้านดอลลาร์เลยนะคะทุกคน Doha airport นะคะ ถือเป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกได้รางวัล 2 ปีซ้อน 2021 2022 นะคะทุกคน 2 ปีซ้อนเลย เดี๋ยวจะถ่าย insert ภาพให้ดูก็สมชื่อค่ะ ว่าเป็นสนามบินที่ดีที่สุดนะคะ ในช่วง period นั้นนะคะ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ C8 ที่จะไป transfer ไปไมอามี่อเมริกานะทุกคนจะบอกว่าตอนอยู่บนเครื่องง่วงมาก การสั่งเบียร์1กระป๋องแล้วก็มีไวน์ด้วยทุกคน จริงๆ ไม่ได้อยากจะดื่ม แต่ว่าอยากนอนให้หลับระหว่างเครื่องก็ได้นอนหลับสมใจนะคะ ตอนลงมานี่คือไม่มีสติเลย แต่กำลังจะเดินไปที่ gate ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออเราจะต้องไปถ่ายภาพจุดเช็คอิน เพราะเราตั้งใจตอนแรกแล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็รอกระเป๋าเพื่อเอากระเป๋าไปโหลดอีกสายพานหนึ่งแล้วเพื่อที่จะไปรับที่โน่นเนาะเพราะว่าการต้องเดินทางภายในประเทศอีกนะคะอีกมาอเมริการอบนี้นะการหลับยาวทั้ง2 flight เลยนะคะ นั่งจนก้นชาก้นด้านเลยทุกคน ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะทุกคน กำลังจะบินไป โอร์แลนโดนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้อยู่ที่โอร์แลนโดนะคะ เรียก Uber กลับโรงแรมแล้วนะคะ มาถึงเรียบร้อยได้กระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเป้แล้วก็กระเป๋าใบใหญ่ๆหนึ่งใบค่ะ จากกรุงเทพมาที่โดฮานะทุกคนสรุปเวลาให้ฟังนะใช้เวลา 7 ชั่วโมงครึ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิไปถึงโดฮากาตาร์นะคะ โดฮามาไมอามี่ประมาณใช้เวลา 15 ชั่วโมงครึ่งนะคะ รวมๆแล้วที่อยู่บนเครื่องนะคะ จากไมอามี่ไปโอร์แลนโดด้วย 1 ชั่วโมงครึ่งรวมๆแล้ว 24.30 ชั่วโมงนะคะทุกคนเดินทางวันนี้ประมาณ 36-37 ชั่วโมงเลยค่ะ